ถ้าจะฝึกตบต้องฝึกยังไงครับถ้าฝึกตบแบบจริงจังเลยจริงจังแบบจริงจังจ๋าๆเลยต้องหาเพื่อนเป็นคู่กันนะเสร็จแล้วไปกดโหมดหนึ่งหนึ่งก็ได้แต่ว่าจริงๆฝึกตบที่ง่ายที่สุดคือไปกันสี่คนครับก็คือการฝึกตบที่ง่ายเอ่อที่ที่ที่มีประสิทธิภาพที่สุดแล้วกันก็คือต้องไปกันสี่คน สร้างห้องโหมดสองสองเสร็จแล้วอ่ะเรากับเพื่อนผลัดกันสมมุติว่าเราอยากตบคิโยตะให้เพื่อนเล่นคิโยตะแล้วเราเล่นตัวละครหลักของเราที่เราจะเอาไปตบย้ำอีกครั้งหนึ่งควรจะเล่นตัวละครที่เราต้องเล่นจริงๆแล้วเอาไปตบจริงๆแต่ละตัวละครมิติการตบไม่เหมือนกันอยู่ที่ rune ที่เซตด้วยนะครับ อันนี้มีประสิทธิภาพที่สุดแต่ถ้าเราเพื่อนไม่เยอะมีเพื่อนแค่คนเดียวนะครับเราก็ให้เพื่อนเราเนี่ยผลัดกันเพื่อนอยากตบตัวอะไรเดี๋ยวเราเล่นให้แต่ตอนนี้นายเล่นให้เราก่อนหรืออะไรแบบนี้เนาะก็ไปสร้างห้องเล่นกันแบบโหมดหนึ่งหนึ่งแล้วให้เพื่อนออก skill นั้นแล้วนายตบอันนี้คือการฝึกตบที่จริงๆเลยที่ที่ได้ประสิทธิภาพจริงๆนายจะรู้มิติการตบทันทีเพราะแต่ละคน frame rate ไม่เท่ากันเครื่องนายเอ่อเน็ตไม่เท่ากันแบบนี้เนาะ ping ไม่เท่ากัน อ่ะปุ๊บปั๊บไม่เอาไอ้นี่มาเล่นแล้วเหรอไอ้มากี่อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็โดนหรอกชื่ออะไรวะเนี่ย สิทธิโชคเดี๋ยวก็โดนหรอก คนแก่หัดเล่นเกมอะไรก่อน Free Fire พี่โอ๊ยเล่นผิด <laughs> โอชิโนะ โอชิโนะมา เนี่ยชวนคุยงานอะไรผิดเลยไอ้บ้าไอ้ลิงสาบตึงๆ โพี่ก็ดูพี่เล่นโคชิโนะอยู่เออส่งฮะ โอ้น้ำตาแทบไหล มีคนล้มเราต้องข้ามฮะสบายสบายป่ะวะ rebound เองโอ้ โทโจมันเล่นตัวละครอะไรมันก็ rebound ได้เว้ย เล่นโคชิโนะยัง rebound ได้เลยเกินไปเปล่า เฮ้ยโคตรไกลเลย เด้งเฮ้ยเนี่ยพี่ว่าโทโจมันเป็นซีรองที่แบบเล่นตัวละครอะไรก็ rebound ได้ ทำไมมันส่งถึงวะ ฉันแค่พลาดเล็กน้อยโปรดไว้ใจฉันเอ๊ะทำไมไม่โดนตัดบอลวะพี่ลุงคุมเกม steal เดี๋ยวก็โดนแบบนี้เล่นแบบนี้เดี๋ยวก็โดนตัดบอล เต็มมือเลยฮะนับด้วยเหรอเออมันต้องแบบนี้ดิวะเจอแต่พวกไม่นับ stack ใช่ไหม สู้เขาทีมเรา <laughs> กูดาวกูดาว เดี๋ยวแป๊บใส่หมวกกันน็อกโอ้ดีดีโคตรเฟี้ยวท่านี้โคตรเฟี้ยว ไหลไหล ปรับตัวไม่ทันว่ะคือเราเล่นแรงเจอพวกสุดยอดสแลมอ่ะกับเจอไอ้พวกเนี้ยคนละโลกเลยคือมันตกกันคนละแบบเลยมันการส่งบอลการอ่านเกมคือแบบมันเดามันเดาอะไรอย่างเงี้ยเล่นยากมากอะ แต่ถ้าเจอรัวๆไม่ไหวนะปวดหัวอ่านแชทไม่ได้เจอพวกเนี้ย ไม่เม้มทำแต้มกับมันไม่ได้ อะ เก็บ stack ฟรี โล่งๆเน้นๆจะตบด้วยเหรอเฮ้ย <laughs> โคตรไกลเลยตบโดนเมื่อกี้พี่ report เลยนะเว้ย อะไรอะไรโทโจอย่านะเว้ยโคงเละโดนนะเว้ย โดนนะเว้ย โอ้โหมันเฟี้ยวจังวะ ไอ้คู่นี้มันแบบเล่นเข้าขากันมากนะโจโจกับไอ้คอนนิจิวะ <laughs> อ่อนแอไว้พวกเนี้ยหัวใจ <laughs> เอาไม่ลงโว้ย จะหล่ออยู่ละ เรียบร้อยเสร็จพี่กลายแปดเมตร เกาเหยาอยากอยากเล่นแบบสามสามตึงๆเหรอ ใครไม่มีเพื่อนอ่าไม่แม้มตบไม่ได้หรอกเกมเนี้ยมันมันต้องทำงานกันเป็นทีมเล่นโซโล่แล้วแบบแม้มตบอยู่คนเดียวก็ โอเคฮะ คือมันมันมันต้องเล่นแรงเท่านั้นอ่ะมันต้องมีประสบการณ์จากการเล่นแรงเท่านั้นอ่ะ ถึงจะไปเม้มตบได้อะถ้านายไม่มีเพื่อนเลยนะไม่มีเพื่อนสร้างห้องไปแบบหัดตบอะไรอย่างเงี้ยนายควรจะลงแรงให้เยอะที่สุดนะ แหน่แหน่ไม่กล้าเลยเฮ้ยเมียนติเมียนติโคเล่เมียนติ เฮ้ยโคเล่เมียนติ แววตามันฟ้องโคเล่แววตามันฟ้องเมียนติ เมียนติ แววตามันฟ้องมันส่งแน่นอนเลยเมียนติล้มล้มล้ม เออกล้าหรือเปล่าโอ้ยเหลี่ยม ระวังเว้ยชักกี้โคเล่เมียนติ Help me please ไม่น่าจังหวะสองเลยว่ะลืมไปพวกนี้มันซ้อนจังหวะสองกันหมด เออเต็มมือเลยฮะ มา ขอบคุณครับ <laughs> เฮ้ยเฟี้ยวเกินโอ้ไอ้บ้าเอ้ยโคตรหล่อเลยพี่กำลังหล่อเลยอ่าล้มก็โดนพี่เดี๋ยววะล้มก็โดนพี่เดี๋ยววะล้มทำไม อย่าล้มอย่าล้มโอ้เมื่อกี้โคตรหล่อเลยอ่ะกดยากด้วยนะครับแต่ว่าเขาดับฝันเราด้วยกันตบฮะหัวสั่นเลย วันอ้าวเต็มมือเนี่ยผมรอเลยฮะโอ้ยโอ้ยเสียดายมันทรงมันทรง ทำไมมันไม่ตัดบอลสักครั้งเลยวะ คือตัวพี่ไม่ตัดบอลเลย หรือว่าไอ้เซนโดกาส่งมันเทพ เพื่อนบอกไม้ตายปะโอ๊ย เดี๋ยวนะเพื่อนบอกไม้ตายพร้อมแล้วไปนะฮะโล่งๆเน้นๆหัวใจ หัวใจ คิดว่าพี่จะไขว้หลังอย่างนั้นเลยไม่ อ่ะโอ้โหไม่ติดมือละ ไม่งั้นชนะขาดเลยตัดติดมือเมื่อกี้มันเอาแล้วมันเอาแล้วมันส่งผิดมันส่งผิด <laughs> เหมือนส่งให้จุน อุ้ย โอเค โอ้โหถ้าลูกเมื่อกี้ไม่ลงอ่ะแล้วเราทำแต้มได้ปิดบัญชีเลยนะ จบเลยฮะข้างเขาอ่ะ ลง เออโคตรเฟี้ยวดีฮะ แป๊บนึงชาร์จแป๊บนึงของแม่งแป๊บนึงสู้ไม่ได้มันโหดโอ้ยจิวไม่โดน
こうでなくちゃいかん。
โอ้เฟี้ยวจัดข้างเราเฟี้ยวจัด พวกเราแกร่งสุดเสียบ ยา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  <laughs> อย่ายิงนะเว้ยโทโจ พี่ได้มาหนึ่ง stack steal แล้วโอ้โหแล้วฮุบเลยฮะฮุบเลยฮะ อมบอลเนี่ยกับอมฮอน เฮ้ยไปไหนจ๊ะกี้
แกไม่รอดแน่
เฮ้ยยาย ไม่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 โอ้ตายแล้ว สมหน้าสมหน้าขอโทษโทษคิดดังไปหน่อย ยัดชนะฮะโอ้สบาย steal ได้แล้วไงอะชะตาที่ไม่อ่านเรื่อง <laughs> โอ้ยเมื่อกี้ถ้าถ้าโทโจยิงลงคือพี่เลยอ่ะพี่เลยอ่ะพี่คนเดียวเลยที่แพ้อะไรเงี้ยแต่พอดีฮาคิราชันแรงจัด โดนฮาคิราชันเข้าไปจะสู้ได้ยังไงล่ะเออ หัวหน้าแก๊งมาเองฮาคิแรงจัด ชอบจังเลยอะช็อตแบบเนี้ยแต่โดนเองไม่ชอบนะชอบเวลาฝ่ายตรงข้ามโดนแบบเนี้ย
เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel